นี้เดี๋ยวจะมาสอนเอ่อวิธีการหลอกเตะหลอกถีบฟรีๆนะครับอ่าวิธีการนะ วิธีการหลอกดูดูทุกคนดู เวลาเตะเตะเตะไปเลยปึ้ง เตะไปเลยปึ้ง พอจะเตะขาขาอยู่ไงขาปุ๊บ บังมันจะบังมันยกบังยกบัง นี่ประมาณนี้เดี๋ยวดูอีกรอบการเตะยกบัง ยกบัง การเตะ เตะทุกคนจะยกบังอยู่แล้วใช่ไหมเตะ ปึ้ง ปึ้งยกบังมาปึ๊บ อ่าก็จะประมาณนี้เอาไปฝึกเอาไปหัดกันนะทุกคนเด็กๆทุกคนฝึกกันดูครับทุกวัน ยกบัง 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 เตะทุกคนจะยกบังอยู่แล้วใช่ไหมเตะ ปึ้ง ปึ้งยกบังมาปึ๊บ
ใครวะ ใครคือเจ้าของตีน
ของติงนี่ครับผมนี่แหละครับเจ้าของติงครับ ติงติงเชะด้วยนะครับ อยากลองมาได้ครับ